ติดตะข่าย เว้นแล้ว เอา งานมา ดูดิ งานมา จะเอายังไงวะเนี่ย ไซส์ใหญ่ด้วยดิ โอ้ยตาย ติดไม้ งานมา หลุดหลุดอุ้ยหลุดปลาหลุดด้วย อย่าติดอีก โอ้กำ
หลุดเลย
หลุดหลุดไม่ว่าเหยื่อติดด้วย โอ้โหลุงนี้ลงไปเอาซะก็ดีเลย โถชีวิต ไม้หักเว้ย อุ้ยอย่าทิ่ม <laughs> ดีนะยังได้เหยื่อคืน โอ้โถชีวิต โอ้ โอ้ ไอ้สวยครับ กัดเจ้ามันตับ
แต่ดึงขาดเลยไง
ไม่ขาดครับพอดีไม้โชคดีไม้มันหักครับลุง
แล้วทำไงเอาอ่ะ
ก็ปลาก็หลุด ไม้ก็หักเหยื่อก็ออก
หลุดเลย
เห็นมันจีบน้ำอยู่ โอเคครับ
ติดปลาแล้วหลุดเลย
เจ้ามันตับครับ
ไม่ได้ ติดแล้วหลุดเลยพี่
ครับผมมันยกลอยไงมันก็โอกาสสะบัดหลุดเยอะ
สะบัดแล้วติดนี่อันนี้ก็เอ็นเลยดิ
ใช่ไม่เป็นไรครับสายเหนียวอยู่
ติดแล้วมันทำไปติดไม้แต่ไอ้ต้นนั้นแล้วโอ้โหตัวใหญ่อะวะ
เรียบร้อย
อื้อหือเสียดายผมยังยืนมาโอ้โห
เดี๋ยว ใหญ่ไหมครับ
โอ้โหใหญ่เลยนะ
ไส้สวยอยู่ครับ
ที่ผมยืนดูอยู่เนี่ย
ครับผม
กี้เนี่ยโอ้โหเสียดายไม่น่าติดหลักเลย
นะ มันโดดเข้าไป
เสียดาย
มันโดดเข้าไปเอ้ยมันไม่โดดหรอกสายผมเป็นไปพาดหลักพอดี
ไม่ใช่ว่ามันจะพันเนี่ยผมมอง ท่าทางแล้วมันจะพันแล้ว
ใช่ครับ
เออโอ้เสียดายพี่ผมยังเสียดายเลย
อื้อหือ
ไม่ถ้าไปติดหลักก็สบายเลยมาแล้วเราโหเสียดายแม้ตัวเท่าแขนผมเนี่ย
เรียบร้อย เท่าแขนครับเท่าแขน <laughs> โอเคครับ
โอ้โห เสียดาย
โอเคครับ
โอ้พี่เอ้ยเสียดายเลยผมมองโอ้โหเสียดายมันพันแล้วผมว่ามันจะพันเกี่ยวกันแหละ โอ้โหเสียดายพี่โอ้โห
ลองดูมุมนู้นนะครับ ว้าว โอ้โหไม่กัดขยับไม่ได้ อย่า เอาจนได้ เป็นโลครับตัวนี้ บอกแล้วเห็นมันขยับขยับเราตีดักช่องเลยนะครับ ตัดมิดไปเลย สักครู่นะครับ ให้มันได้อย่างนี้โอ้ยมืดหันทางนี้ สว่างไหมก็ยังมืดอยู่ดี ไม่เป็นไรครับกัดเจ้ามันตับนะครับก็ ซัดเข้าไป <laughs> อ้วนที่แท้ละตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยข้อดีของเหยื่อตัวเล็กนี่ครับ มิดไปถึงไหนก็ไม่รู้ กัดปุ๊บมันจูบเอาเลยครับจูบเอานิ่มๆนะครับเนี่ยครับ ดันโลครับตัวนี้มีโลแน่นอน โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตับนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนี่ครับของ ตีปลาช่อนนะครับได้เลยครับ สุดยอดมากครับ หมายสวยไหม หมายมันลกนะครับหมายลกขนาดเนี้ย คือถ้าเกิดเหยื่อเราตีไม่ผ่านนะครับก็โอกาสที่จะได้ปลามันก็น้อยนะครับเราก็หาตีเลยครับตีใช้เจ้ามันตับลองดูนะครับลากผ่านหมดเลย <laughs> โอเคครับเนี่ยครับ เจ้ามันตับ โอเค สุดยอดมากครับ